เช้านี้ผมมาอยู่ที่ทะเล หาดชะอำนะครับ พามาดูหาดชะอำล่าสุดนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้ว ล่าสุดก็จะมีการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างเขื่อน นะ ตัวเขื่อนก็จะเป็นขั้นบันไดนะครับ ขึ้นไป บนถนนนะ จุดสร้างเนี่ยจะอยู่ฝั่งชะอำฝั่งใต้นะครับนะทางด้านนู้นเป็นชะอำฝั่งทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือเนี่ยยังปกติอยู่นะครับ ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าชะอำฝั่งทิศใต้ เริ่มมีการนำเสาเข็มมาตอกนะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย จะมีลักษณะเป็นยังไงนะ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทั้งในวันนี้หรืออนาคตหลังโควิด ก็ตามนะครับ จะได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงของชะอำฝั่งทิศใต้นะครับ นะรถแมคโครเต็มเลยนะครับ นู่นนะครับนู่นด้านหน้านะครับ เห็นไหมจะเป็นขั้นบันไดเวลาเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอเดินไปอีกนิดนึงนะ ประมาณ300 เมตร ชมบรรยากาศ ระหว่างทางนะครับ ไปพลางๆก่อน ส่วนที่เห็นนี้ก็เป็นขยะนะครับ นะ ไหนๆก็มาแล้วนะ ขอสักชิ้นหนึ่งนะกลับบ้าน ช่วยทะเลนะครับ ช่วยท้องทะเล ให้คงอยู่ต่อไป เริ่มจากชิ้นเดียวนะครับ ช่วยกัน ผมชิ้นหนึ่ง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนละชิ้น ทุกคนเก็บคนละชิ้น โอ้โห คิดดู ทะเลไทยจะสะอาดแค่ไหน เนี่ยครับ เราด้านหน้าคือแนวที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ปักเสาเข็มแล้วก็ทำการเทปูน เวลา ทำเสร็จออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เป็นขั้นบันไดยาวเลย มันก็ โดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็สะดวกดีนะครับ เดินลงมาเป็นขั้นๆเลย แต่ว่าฟิลของหาดทรายเนี่ยเราก็ต้องลงมานะ หลังจากบันได ก็คงจะเป็น ในเรื่องของการ คลื่นซัดนะครับนะคลื่นซัด ริมฝั่งนะครับ คงจะเป็นแนวนั้นมากกว่านะครับสำหรับจุดประสงค์ที่สร้าง โอ้โห เหมือนสนามกีฬาเลยไหม <laughs> เดี๋ยวสายๆหน่อยน้ำก็คงจะขึ้นมามากกว่านี้นะครับ อันนี้ ยังเช้าอยู่ ถ้าผู้ชมทางบ้านจำได้นะ ชะอำฝั่งทิศใต้เนี่ย เวลาเรามาเราจะเห็นแต่โขดหินเต็มไปหมดเลยใช่ไหม นะโขดหินอันใหญ่ๆนะครับ วางตลอดแนวเลย แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นขั้นบันไดแบบนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะอยู่ได้นานนะครับ ไม่แตกหรือว่าร้าวไปซะก่อน ก็ถือว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์ ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ หาดชะอำฝั่งทิศใต้นะครับ ซึ่งมาทีไรก่อนหน้านั้นก็จะเห็นโขดหินอันใหญ่ๆนะ แต่มาคราวนี้เปลี่ยนโฉมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูจนกระทั่งแบตหมดเลยแล้วกัน ตอนนี้แบตใกล้หมดแล้ว เวลาทำเสร็จแล้วเขาจะ ฉาบด้วยหินกรวดนะครับ เนี่ยนะแบบนี้แหละ สังเกตที่พื้นจะเป็นหินกรวดนะครับ แต่ว่าตรงนู้นเขายังฉาบไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฉาบทุกขั้นนะครับ ฉาบเฉพาะ ขั้นที่4นะครับ 1 2 3 4 5 ขั้นที่6นะ ขั้นที่6ขึ้นไป เวลาน้ำทะเลขึ้นถึงจุด ระดับก็คงจะราวๆขั้นนี้แหละครับ ขั้นที่4ขั้นที่3นะ ดูจากรอยตะไคร่นะครับ ครับนี่คือการอัปเดต ข่าวๆล่าสุดนะครับ จากชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ชมทางบ้านนะครับ มาชะอำคราวหน้าก็แวะ มาเดินเล่นได้นะครับ ตอนเช้าๆมีสแตนให้นั่งนะครับ ดูธรรมชาติวิวสวยๆ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ไม่ใช่สิ พระอาทิตย์ตกด้านโน้นนะ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดนะครับ ไม่มีเมฆนะ แดดจ้าเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะเดินไปกลางๆหน่อยนะครับ ก็ลื่นนะครับ แต่ไม่มากนะ เพราะว่าพื้นมันหยาบอะเนาะ ถ้าหากว่าพื้นเรียบก็คงจะลื่นน่าดู ก็เรียกว่าถ้าตะไคร่ขึ้นเวลาเดินนี่ก็ ไม่น่าจะลื่นถึงขนาดล้มขนาดนั้นนะ ดูมันสักๆอยู่ และภาพที่เห็นด้านหน้านะครับ ทะเลชะอำชายหาดชะอำล่าสุดนะครับ ถ่ายเมื่อวันที่ 23 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะ เช้าวันอาทิตย์ ถ่ายบริเวณหาดชะอำฝั่งทิศใต้นะครับนะ ด้านโน้นเป็นฝั่งทิศเหนือ ทิศเหนือนี่ยังคง มีรูปแบบเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ที่เห็นเนี่ยก็คือไล่ลงมาจะเป็นฝั่งใต้ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่มีการสร้างขั้นบันไดนะ เอาไว้เดินลงชายหาด ชมความสวยของธรรมชาตินะครับ กับ ทะเลนะ ที่ใกล้กรุงเทพเป็นแห่งหนึ่ง ทะเลชะอำ อันนี้ก็เป็นจุดบริเวณที่เขามีการก่อสร้างนะครับ เขาก็จะขุดทราย เพื่อกันคลื่นนะครับ แล้วก็ทำการเทปูน แล้วก็หล่อเป็นขั้นบันไดนะครับ ที่ ผู้ชมทางบ้านเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแนวยาว ตลอดแบบนี้ครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะ ไม่ได้เป็นโขดหินใหญ่ๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เวลาเด็กๆลงไปถ้าลื่นเนี่ยอาจจะ สะดุดล้มได้นะ แต่อันนี้เป็นขั้นบันได ไว้เดินลงนะ แถมกันคลื่นนะ เซาะ ชายฝั่งได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์2ต่อเลยนะครับ